มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Alphard นะครับ ตัวนี้เป็นรถ ผู้นำยอดนิยมนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลเก่า แต่เก่ายังไงก็ยังสวยนะครับ กว้างโอโถงนะครับ นั่งสบายนะครับ ตอนนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า เหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ ช่างกุญแจเอชินได้โปรแกรมดอกใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบเราทดสอบของลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้อันเดิมนะครับ นี่นะครับล็อกนะครับ อ่านี่ล็อกนี่ครับ ปลดล็อกครับ โอเค นะครับ เราจะวางของลูกค้าไว้ก่อน ตัวที่เราโปรแกรมขึ้นใหม่นะครับ เนี่ยครับล็อก unlock โอเค มา test start เอ้ย test ประตูฝั่งนู้นนะครับ กดค้างไว้ ประตูครับ ไปแล้วโน่นทางนู้นนะครับ โอเค เราจะกดกลับกดค้างไว้ มาแล้วนะครับ มา test start นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ immobilizer นะครับ ถ้าไม่ได้ลงโปรแกรม immo จะไม่สามารถสตาร์ทติดนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับ เหยียบเบรกนะครับ ดูตำแหน่ง เกียร์ P นะครับ เสียบกุญแจเข้าไป ไอ จี on ครับ โอเค เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Alphard นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ยินดีรับใช้นะครับ ขอบคุณครับอ่ะส่งมอบละ ขอบคุณครับ